พลทหารถูกครูฝึกซ้อมจนตาแตกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชสีมานะคะแต่ต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่เล่ายากเหมือนกันอันเนื่องมาจากว่าทั้งฝั่งผู้บาดเจ็บแล้วก็ทางฝั่งของต้นสังกัดไม่มีใครออกมาเปิดเผยรายละเอียดข้อมูลใดๆ
อืม ครับ คือเหมือนจะให้เรื่องมันเงียบไปเลย
แต่ฝั่งของผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าคนทำเขายังอยู่ดีอ่ะเขาก็อยากจะร้องเรียนแต่กลัวมากๆเลย
อืม ครับ
นะคะผู้ชมทหารเกณฑ์ถูกครูฝึกยศจ่าในค่ายทหารพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาทำร้ายร่างกายจนปากบวมเปลือกตาแตกเหตุการณ์เกิดขึ้น 20 กรกฎาคมในค่ายมีงานเลี้ยงกองร้อยฝึกมีวงดนตรีพลทหารสองนายก็ออกไปเต้นหน้าเวทีกับทหารใหม่แล้วจ่าผู้ก่อเหตุก็เดินเข้ามาไล่พลทหารทั้งสองนายให้กลับ สองคนนั้นก็เดินออกจากงานจากนั้นก็ถูกจ่าเนี่ยเรียกกลับไปอีกครั้งแล้วก็โดนซ้อม ในวันเดียวกันมีทหารแทงกันในค่ายแต่ผู้พันให้ปิดเรื่องเงียบบอกให้มันจบในกองร้อยคนแทงกับพวกที่ก่อเหตุก็ไม่ถูกลงโทษพลทหารที่ถูกซ้อมจนตาแตก ปากบวมไปเนี่ยก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยเอาเรื่องมาร้องเรียนแต่ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามติดต่อสอบถามเหตุการณ์กับพลทหารที่ถูกซ้อมเจ้าตัวไม่กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วกลัวความปลอดภัยถูกขู่ไว้ว่าห้ามเปิดเผยเรื่องราวแต่อยากจะให้ทางกองทัพช่วยตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยผู้สื่อข่าวในพื้นที่ว่าอย่างนี้นะคะว่ามันมีอะไรก็เคลียร์กันให้ชัดๆ
ครับ อืม ครับ